ทิชา
ทิชา
กลับมาแล้วคือละครเรื่องต่อเรื่องเลย ตรงนี้ยังไงคะชี้แจงสังคมหน่อย
ชีจะ
เรื่องนี้ดูแบบเข้มข้น
เออที่
แบบว่าฟาดฟัน
ค่ะเรื่องนี้เป็นแนวโรแมนติกดราม่า thriller ค่ะก็ค่อนข้าง
อืม
กดประสาทค่ะ
โอ๊ย
<laughs> แต่ว่ามันก็ค่อนข้างเข้มข้นเนาะมันก็อยากให้ทุกคนดู ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ
เออเขาบอกเรื่องนี้มันจะแบบเรียวสุดๆ
อ่า
ใช่เฟิร์นก็แบบก่อนหน้านี้ถ้าเกิดใครดูทองก็จะแวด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 เนาะเรื่องนี้ก็จะมาอีกแบบหนึ่งเลยก็จะ
เออ
น้อยมากเล่นน้อยเล่นเล่นหนังเป็นแบบหนังอะไรเงี้ยก็ก็คิดถึงการแสดงแบบนี้เหมือนกัน
เขาบอกเรื่องนี้คือสุดทุกตัวละคร
เออ
สุดทุกคนค่ะพีทก็ตั้งใจมากพี่ลูกเกดก็สุดๆเลยค่ะ
เรื่องนี้กว่าจะถ่ายมาก็คือเสียน้ำตาเยอะเหมือนกัน
เออ
หมายถึงเธอเหรอ
เธอไง
อ๋อฉันใช่
อ่า
โอเค
เสียน้ำตาเพราะเครียดเรื่องบทเรื่อง
เออ ใช่ใช่ใช่เรื่องนี้
เตรียมตัว
เรื่องนี้มันมีมันมีหลายแง่มุมมากๆเพราะว่าก็เล่าเรื่องเอ่อความไม่เท่าเทียมเนาะพลเมืองชั้นสองหรือว่า
อืม
อ๋อ
พูดถึงเรื่องชาติพันธุ์ด้วยอะไรเงี้ย
เออ
มันมันมีหลายเรื่องให้เรามาเล่าหรือสื่อสารอะไรเงี้ยก็ก็ยอมรับว่าก็เครียดก็ร้องไห้เยอะ
เออ เนื้อเรื่องมันจะรุนแรงไหมเฟิร์นหมายความว่ามันจะมีความแบบ
ขนาดไหนเออ
โต้เถียงกันในสังคมอะไรอย่างนี้ไหมถึงขั้นนั้นไหม
ก็เฟิร์นว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนรับรู้อยู่แล้วที่มันมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอย่างเงี้ยแต่เรามามันเป็นเรื่องแต่งแล้วก็อีกมุมมองหนึ่งของของผู้เขียนของบทประพันธ์มากกว่า
เออ เออ
เขาเรียกว่ามันอ่าสะท้อนหลายแง่มุมอยู่ในนั้น
ใช่ค่ะมีหลายอย่าง
เจ็บเนื้อเจ็บตัวไหมคะเรื่องนี้
อืม
ใช้ได้เลยค่ะแต่ว่าทุกคนก็ก็ช่วยกันก็ save กันแล้วก็เข้าใจด้วยด้วยอารมณ์ด้วยด้วยฉากด้วยความรุนแรงมันก็มีบ้าง
คือฉากที่เป็นแผลนี่ไม่ได้แต่งก็คือเป็นจริง
แต่จริง
แต่งแต่งแก
แต่ง
เป็นขนาดนั้นว่านอนโรงพยาบาลเถอะ
ไม่แล้วฉากฉากที่ต้องแบบมีการฟาดฟันกับลูกเกดหรือ
เออเออ
ใช่
แบบต้องใช้กำลังมันมีเยอะไหม
ใช่
มีเยอะค่ะแต่ของพี่ลูกเกดมีเยอะกว่าเฟิร์นอีก
อ่า
เออ
คือเรื่องนี้แม่รับบทหนักมากๆคือเป็นหลายอย่างเป็นแบบวีนเหวี่ยงอาละวาดแล้ว emotional มากๆค่ะพี่เกดแต่ว่าก็ทุกคนก็ตั้งใจ
เออ
อืม
ตั้งใจมาก
เหมือนเฟิร์นเล่นแต่ละเรื่องคือต้องเอาพลังขุดออกมาเล่นทุกเรื่องไม่มีอะไรที่มันเบาๆสำหรับเรา
พูด
อืม
ๆอยากเล่น romantic comedy ค่ะ
อ่ะ
<laughs> อันนี้ฝากไปเลยแล้ว
ไอ้เหี้ยขอร้องไปเลยหนูอยาก
คือไม่
อืม
เล่น romantic comedy ค่ะ
แต่พักนี้ไม่ค่อยได้ romantic comedy เลยเนาะ
ไม่เลย
ใช่จริงๆเป็นคนแบบติงตองอะไรเงี้ยเล่น romantic comedy
เออ
แต่เรื่องนี้จังหวะดราม่าทั้งหมด
ใช่ล็อตนี้ดราม่าทั้งหมดค่ะ
เมื่อไหร่จะเล่นแบลๆบ้างอ่ะเฟิร์นแบบ
มันเหนื่อยมันเหนื่อยแล้วเหรอกับ
หนูว่าหนูแบ๊วเนาะน่ารัก
เออ ใช
แบบใสๆโดนกลั่นแกล้งนางเอก
อะไรอย่างเงี้ย่ หนูพูดขอทุกครั้งที่หนูได้สัมภาษณ์เลยนะคะว่าหนูชอบ
อ่า
romantic comedy
แต่
ซึ่งก็ไม่ได้
แต่ไม่มีเข้ามาเลย
ยื่นมาเป็นค่าฟันค่ะส่วนใหญ่
ไม่มีติดต่อมาเลยเหรอเฟิร์นไม่มีติดต่อมาเลยเหรอ
อะไรนะคะ ไม่มีค่ะ
เออ
กลัวพวกนางเอก rom-com แล้วอ่ะ
หรือว่าเป็นชื่อเราหรือเปล่ามันก็ต้องแบบว่าเอ้ยมันจะมาเออใช่
มันต้องดราม่าจะเต็ม
เป็นเฟิร์นแล้วมันต้องแบบมา
อะไร
หนูว่าล็อตต่อไปน่าจะ
เต็ม
comedy แล้วค่ะ
อ่า
เออ
อีก
เขาบอกเราเสพติดแบบชอบร้องไห้
ฮะ
เราพูด
ชอบเจ้าน้ำตา
ไม่ได้ชอบ
เรา
ทางบ้านทางบ้านส่งมา
คน คนอะไรจะชอบร้องไห้
เออ เออ
ก็เห็นร้องไห้เก่งไงเรื่องไหนก็ร้องเรื่องไหนเรื่องนั้นก็มีร้องไห้ต้องมีซีนน้ำตา
หมายถึงในละครชีวิตจริงเอิกอาร์
เออใช่ค่ะ
เออ
ใช่ไหมตอบยังเนี่ยตอบก่อน
ใช่ค่ะแต่ไม่รู้ถามว่าอะไรอะ
หมายว่าจริงไหมเราแบบเป็นคนเสพติดการร้องไห้
ถามว่าชอบ ชอบแบบดราม่า
ไม่เสพติดไม่เสพติดค่ะชีวิตหนู
อย่างเงี้ยอ๋อ
เออ
เป็นคนจะหัวเราะค่ะส่วนใหญ่
เออเขาบอกถ้ามีเฟิร์นไม่มีงานง่าย
เออ
งานง่ายไม่ถึงเฟิร์น
จริงไหมการันตีชื่อนี้
เออ
เออ
ค่ะก็ก็ก็มันก็
เออรับ
นี่
ยากขึ้นค่ะแต่ว่าก็แต่ก็ไม่ค่อยรู้สึกว่างานไหนง่ายอยู่แล้วเราจะกังวลเรื่องทุกงานที่เรารับอยู่แล้ว
เออ
อยากได้งานง่ายบ้างไหมง่ายบ้างไหม
เออ
เออ
กลับมา
ขอตลอด
งานที่คนมองว่าง่ายหนูก็จะตื่นตูมอยู่แล้วค่ะเรียนเรียนอีกเรียนอีกอันนี้ไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
หรอ
เออเออ เออ
ขอวนกลับมาทองนิดนึง
เออ
ได้ค่ะแม่
พอดีเจอติชา
ทอง
ติชาเออ
ติช่า
นางบอกว่าจริงนางเป็นนางเอกนะเพราะว่านางแบบว่าเวลาในเรื่องนางก็ทานผู้ชายก่อนเราอะไรเงี้ยเรายอมไหม
เขา
อ๋อ
นางบอกนางเอกเจ้าบทบาท
ชนะหนูทุกแมตช์อยู่แล้ว
เอออ่ะอยากบอกอะไรติชาบ้างคะมารีในเรื่อง
เออ
มารีก็เพื่อนรักเพื่อนร้ายค่ะ
อืม
ร่วมงานกับติช่าสนุกมากตลกหัวเราะตลอดเวลาแล้วก็คือเขาเป็นคนเล่นถึงมาก
เออ อืม
โหถึงไหนถึงกันเลยก็เวลาว่างเราก็ได้นั่งคุยกันอะไรเงี้ยเป็นเป็นเป็นเพื่อนที่ให้คำแนะนำหลายๆอย่างการใช้ชีวิตเห็นติช่าตลกตลกอย่างนั้นก็คือสอนมุมมองแง่คิดในชีวิตให้ใบเยอะมากเหมือนกันค่ะ
จะถามว่าใครตลกกว่ากันก็
สูสีค่ะ
เออ
เออ
เราเต้นเด้งแบบนั้นได้หรอ
เอาไม่ได้เท่าเขาค่ะเขาก็สอนหนูอยู่
แล้วมีอะไรสู้เขาได้บ้าง
ไม่
สาวความสวย
ความสาวความสวยสูสี
เออ
เอ่อความเซ็กซี่ ติช่าชนะอยู่แล้ว
อ่
เออไม่สู้
ตรงนี้ไม่ต้องพูด
ไม่สูสีเหรอ
เลย
ไม่สูสีเขาเลยค่ะเขาเพชมาก
ไม่สูสีเหรอ
แต่หลายคนติดใจเซตแบบว่าพี่หอมพี่แพท
เออ อืม
พี่ชาเราอะไรเงี้ย
หรือเราทำภาคสองดีไหมคะ
ใช่เออเป็นแบบ
ใครทำ
ทอง
จักรวาล
ไม่มีใครทำเลย
สอง
เออ
ทองสองว่ะ
ทองสองเหรอ
พูดไปเอง เออเอง
อ่ะถ้ามีโอกาสแบบอยากร่วมงานกันอีกไหมคะเซตแบบสาวแซ่บ
เออ
เออ
ชอบทุกคนเลยค่ะมันไม่เหมือนไปออกกองมันเหมือนไปทำงานทุกคนเหมือนไปเล่นนะคะ
เออ อ๋อแต่งานออกมาดี
ใช่ ก็ไม่มีนะคะ edit เอาก็เล่นกันอยู่นั่นนะคะ
อ้าว อีดิทช่วย
edit ช่วยหมดเลยค่ะ
โอ้โห
เออ
อุตส่าห์ชงไปดี
<laughs>
อ่าอ่าเรื่องราว
ปัดตุ้มหมด
ฝาก
ขออนุญาตถาม
เอาฝากเรื่องใหม่ด้วย
ฝากทิชาก่อน
ฝากก่อนค่ะ
ค่ะก็ฝากเรื่องทองประกายแสดด้วยนะคะเออโอเค
ๆเออฝากฝาก ทิชา
ยาก
ทองจบแล้ว
ก็ถามงงอ่ะโอเคโอเคก็ฝากเรื่องทิชาด้วยค่ะก็ทุกคนตั้งใจกันทุกภาคส่วนมากๆหวังจะเป็นอีกมุมมองนึงนะคะฝากทุกคนไว้ด้วยค่ะ
เออ อ่าอ่ามาที่เรื่องหนึ่ง
อ่ะมาถึงเรื่องประเด็นข่าวตอน
ขออนุญาตถาม
ของพี่เชนธนาแล้วด้วยความที่เรา
ค่ะ
อืม
เคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับเขาเห็นข่าวแล้วมันกระทบเราหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะ
ใช่ ไม่กระทบค่ะแต่ตอนเห็นข่าวเมื่อวานเนาะตกใจค่ะตกใจ
อืม ตอนเราเราทราบข่าวตอนไหนว่าเฮ้ยมันแบรนด์เขามีปัญหาอะไรเงี้ย
มีเรื่องราว
เห็นข่าวเมื่อวานเลยค่ะแล้วก็ไม่เคยรู้ว่าอ๋อมันมีปัญหาอะไรกันมาขนาดนี้เลยค่ะเพราะส่วนตัวอย่างของเฟิร์นนะหมดสัญญากับทางแบรนด์ไปเป็นปีๆแล้วค่ะ
เออ
แต่ว่าตอนที่เราเคยร่วมงานกับเขาเนี่ยมันมีปัญหา
อ๋อ
มีปัญหาอะไรตามมาแบบนี้บ้างไหม
ปัญหาอะไรมา
ที่เฟิร์นเคยร่วมงานกับพี่เชนคือถ่ายแบบทำงานกันไม่เคยมีปัญหาเลยพี่เชนก็ตั้งใจทำงานมากๆค่ะ
หลายคนแบบว่ามีแบบคอมเมนต์ถามว่า เอ๊ะแล้วตอนใบเฟิร์นเป็นพรีเซนเตอร์ได้ได้ค่าตัวครบไหม
ครบหรือเปล่า
ครบค่ะครบเรียบร้อยตามสัญญาทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
ยืนยันว่าตอนที่เราทำงานมันไม่ได้มีเรื่องแบบนี้เกิด
ไม่มีใช่ใช่ไม่มีไม่เคยรู้แล้วหนูก็เพิ่งเห็นข่าวเมื่อวานค่ะ
อ่า เออ
พอ
เออ
ก็คือยืนยันว่าไม่มีปัญหา
มีพูด
ใช่ใช่ไม่มีปัญหาเลยค่ะ
เรา
แต่ปกติเวลารับงานอะไรอย่างเงี้ยคือแน่นอนว่าเราก็สกรีนอะไรมาหมดอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ก็ก็สกรีนเต็มที่ทุกอย่างเท่าที่เราทำได้มาโดยตลอดค่ะ
เออ
ตกใจไหมคะเวลาเรารับงานบางทีเราก็ไม่รู้ว่าไป ไม่ไปทาง
อย่าทะเลาะกันเอง
ไปทางไปอาจจะมีเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อามารีล่ะ
ค่ะ
บางทีเราก็ไม่ทราบเนาะ
ก็ เราก็ไม่ทราบจริงๆค่ะก่อนรับเราก็พยายามทำให้มันเต็มที่เท่าที่เราจะตรวจสอบได้ค่ะ
มันก็บางอย่างมันก็เกินการควบคุมเราว่า
แสดง
ใช
มันจะมีอะไรภายหลัง่ใช่ไหมอืม
แสดงว่าเราก็ไม่ได้กลัวใครจะเข้าเป็นต้องเป็นห่วงว่าเอ้ยเดี๋ยวเฟิร์นจะต้องอะไรยังไงไม่ต้อง
ไม่เลยค่ะไม่เลยค่ะเฟิร์นว่าอันนี้มันแบบเฟิร์นก็หมดไปเป็นปีๆแล้วด้วยอะไรเงี้ย
แต่แอบเป็นห่วงผู้เสียหายที่เราเห็นจำนวนผู้เสียหายที่ออกมาอะไรอย่างนี้ได้ตามข่าวบ้างไหมคะ
ยังไม่เห็นรายละเอียดทั้งหมดจริงๆเลยค่ะใช
แต่แต่แต่เราก็ยืนยันว่าตอนที่เรากับพี่เคนก็คือไม่ได้มีอะไรกันอย่างนั้น
่ ใช่ด้วยความที่มันพอเราหมดสัญญามาเป็นหลักปีเราก็ไม่ได้ติดต่อก็เลยไม่เคยได้รู้รายละเอียดหรือความเคลื่อนไหวอะไรเลยค่ะ
อ่าก็
เราก็
เคลียร์เคลียร์ไปในส่วนของเรา
ใช่
เวลารับงานเราก็รับแบบเลือกแล้วเนาะ
ค่ะก็พยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
เลือกแล้ว
อ่าอ่าขออนุญาตหมดแล้วเนาะถามเรื่องหัวใจหนุ่มมาจีบเยอะไหมจะปีใหม่แล้วเออเฟิร์น
อืม เออ
ไม่มีใครจีบเลยค่ะ
เอาไม่มีเลย
ว้าย
แกตกใจแรงมาก
ไม่มีจริงเลย
เออไม่น่า
ไม่ไม่มีไม่มีจริงๆไม่มีจริง
ไม่เฟิร์นสวยขึ้นเยอะ
ป้าไม่น่าเชื่อนะ
ๆเอ้ย
เลย
เออ
ไม่มีค่ะไม่มีจริง
ไม่มีเลย
อ่ะ
ๆเรา
เขาดาวปีนี้ก็เหงาเหงาเลย
เขาเดากับเพื่อนอยู่แล้วค่ะ
อ่า
เพื่อนเนี่ยแหละค่ะผู้จัดการและแก๊งหน้าผมค่ะ
อ่ะ
feel feel มันเปลี่ยนไปอะไรไหมอะกับมีคนเขาเดาด้วยกับไม่มีคนเขาเดา
เรื่องอะไร
ด้วยด้วยความที่มันไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าเฟิร์นเองก็จะแบบเหมือน balance ผู้คนทุกทุกอย่างทุกความสัมพันธ์ในชีวิตอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
เออเฟิร์นบอกไม่มีใครมาจีบก็คือ ไม่เชื่อเลย ไม่มีใครเชื่อเลย
จริงอย่าอย่าว่าแต่นักข่าวงงเลย
เออ
เออ
คนดูทั่วไปก็งง
ใช่
จริง
เรื่องจริงค่ะ มันเป็นเรื่องจริงจริงๆ
หรือว่าเราดันประกาศไปว่า
ได้ดู inbox ไหมคะ
happy กับชีวิตโสดตอนนี้ก็เลยไม่มีใครกล้าเข้ามาเพราะกลัวโดนแบบกลัวแห้วอะไรอย่างนี้เปล่า
ไม่ทราบเลยค่ะแต่ว่าก็ก็นั่นแหละเราอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้จะเริ่มคุยหรือเริ่มรู้จักใครด้วยแหละ
เออ
ได้ดู inbox ไหมคะเผื่อจะมีคนทักเข้ามา
มีไหม
ไม่เคยไม่ได้ดู
ไม่ดูเลย
ไม่ดูเลย
ไม่น่ามีหรอกไม่ต้องมีหรอก
อยากโสดอยากโสด
ไม่ไม่ต้องมีหรอกเนาะ
เออ
happy แล้วเล่นกับเพื่อนไปวัน
สรุปอยากโสด
อยากโสดใช่
ๆ
อยากโสด
ไหมเราอยาก
happy กับการโสด
เออ
คือทุกวันนี้พอมันมันโสดแล้วมัน
สักกี่ปีดีคะหรือไม่กำหนด
ไม่กำหนดเลยไหม
เอ่อเข้ามาตอนไหนก็คือตอน
เออ
ใช
นั้น
อาจจะมีใครเข้ามาทำให้มัน
่
happy ก็ได้นะในอนาคต
โสดก็ไม่ได้แย่นะ
โอ้
เปิดเนาะ
อ่ะเฟิร์นรายรายชื่อ
ลิปติดฟันเหรอคะโทษทีค่ะ
พูดทำไมล่ะ
ขอโทษอย่าดุได้ไหมอะนักข่าวดุมากเดี๋ยวนี้
เออ
อยากจะรู้ว่ารายชื่อเอ่อเพื่อนวันเขาดาวน์มีใครบ้างคะมี
ผู้จัดการแล้วหนึ่งค่ะ
อ่า
มีใครบ้าง
ระเบิดช่างทำผมมือทอง
อ่า
เออลืมใครอีกไหมลืมใครอีกไหม
นักกีฬาท่านหนึ่ง
อ่าใครอีกใครอีก
อ่า ไอ
ไม่บอกแล้วเดี๋ยวไม่ลุ้น
ไม่เซอร์ไพรส์อะดิ
ก็มีไม่กี่คนหรอกที่พูดมาก็เหมือนจะหมดแล้วแหละ
ครอบครัวไงคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ไปทริปนี้อาจจะลำบากสักหน่อยค่ะก็เลยแบบให้เขาอยู่สบายๆ
เออ อ๋อ
อ๋อแสดงว่า
สบายๆพูดไม่ดีเลยป่ะ
plan ไปเขาดาวมี plan ไปเขาดาว
ไม่ให้ไปเขาน์ดาวน์กับ
เป็น
ต่างประเทศ
เพื่อนๆค่ะต่างประเทศ
ต่างประเทศ
อุ้ยอาจจะได้หนุ่มต่างชาติมาก็ได้นะ
ไปเป็นเดือนเลย
เกินไป ลูกต่างชาติเออ
ตกสัม
สเปคไหม
เปลี่ยนไหมสเปคชอบไหมต่างชาติ
ตกสัมภาษณ์หรือเปล่า
เออลองไหม
ไม่มันไม่มีสเปคอยู่แล้วถามมาตั้งแต่เด็กจนโตเนาะไม่เคยมีสเปคเลยก็เลย
ใส่ฝ่อได้ไหมใส่ฝ่อเปิดใจไหม
ไม่มีสเปค
เขาอาจจะไม่ชอบเราซะส่วนใหญ่
โอป้าโอ
แต่จริงๆพีทนี่ก็สเปคเลยนะ
เดี๋ยว เอออย่าพูดเดี๋ยวนี้มันอภรอีกแล้วนะ
จะอ้วก
มันลื่นล้มได้นะ
เลยล้อม
มันลื่นลมได้
เออ
อายุรีไหมยูริ
นะ
เออยูริไหม ติดไหมติดไหม
ไม่ติดเลยค่ะ ไม่ติดอะไรเลยตอนเนี้ยความรักมันเกิดขึ้นได้
จริงปะ
บอกแล้วไม่มีสเปคใช
เสมอ
อ่
่
คือถ้าเป็นแบบว่าผู้หญิงจะเข้ามาคุยกับเราเราก็โอเคหรอ
า เปิดเหรอเปิดเหรอ
เราไม่เคยเราไม่เคยปิดกั้นเลยค่ะ
โอ้
ยายได้ไหม
ยายไม่ชอบจริงๆ
ยาย คือยังไงยายนี่คือปิดไปเลยไม่ได้เลย
ปิดสนิทเลยค่ะ
ไม่ให้โอกาสยายเลย
ล็อกตัวเองไว้เลยพักเลย
เราได้สาระอะไรจากเรื่องนี้
ไม่มีไม่เคยสัมภาษณ์ไม่เคยได้สาระ
หมดแล้วเหรอไม่ไปแล้วเหรอพี่พี่
ไม่ละ
ไม่มีแล้ว
ก็ตอนเขาถามแกไม่ฟังไง
อุ้ย
ฟังอยู
อ๋อโอเค
่
เอาเป็นว่า happy ตอนนี้
happy
happy happy ค่ะ
ใครจะโสดก็ต้องรออดใจรอหน่อยเอ้ยไม่ใช่ใครจะโสดใครอยาก
ใครจะโสด
ใครอยากจีบใครอยากจีบ
จีบ
สโลแกน
ใช่
ใครจะจีบไงใครจะ
สโลแกน
เอาบอกบอกส่งข้อความ
จีบบอกเขาไปว่ารอหน่อย
มีสโลแกนไหมมีสโลแกน
ถึงคนที่อยากจีบเราหน่อย
สโลแกนก็เลยสามคำถ้าจะเข้ามา
โอ๊ยหนีไปเถอะ
อ๋อ
เออไม่รู้
ไม่เราไม่แบบต้องมีบ้างสิเราสวยเออ
เออเออโมโห
เออ
แล้วโมโหแล้ว
แม่แม่
ทำไมอ่ะ
แม่โมโห
โมโหอ่ะ ไม่เป็นไรเราโอเคกับสถานภาพตรงนี้
เราจะมาไล่ผู้ชายได้ไงอ่ะ
เออทำไมทำไมถึงไล่เขาหนีไปอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรหรอก ให้เขาหนีเราไปเลย
เออเออ
เราโอเค
แต่ถ้าเขาแบบยิ่งยิ่งไล่ยิ่งมาทำไงอ่ะยิ่ง
ปิดประตูเลย
ไม่เคยมีอย่างนั้น
ไล่ยิ่งมา
ก็คือไม่มี
ไม่มี
อ่ะเอาเถอะ
ทุกคนเอาใจช่วยอ่ะ
สู้ๆนะ
โอเค อินเสิร์ตค่ะ
ทุกคนเอาใจช่วยเวอร์
ได้อะไรก่อนเนี่ย